หลังวันลอยกระทง รายงานสถานการณ์น้ำกันสักนิดนะครับ นี่คือบริเวณสะพานท่าหาดเตยนะครับ เส้นเชื่อมระหว่างบ้านพรุกับควนลังนะครับ สายหน้าควนลังและก็เชื่อมถนนภาษีเจริญของบ้านพรุนะครับ นี่คือผมยืนอยู่ฝั่งควนลังนะครับ นี่คือคลองอู่ตะเภา น้ำที่ไหลมาจากคลองห้อยโค้ง จากสะเดา จากต้นน้ำนู่นนะครับ มาถือว่าล้นคลองแต่ยังไม่ถึงกับล้นถนนนะครับ ตรงนี้ปกติเป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นริมคลอง สามารถลงไปตกปลาได้ไกลเลยนะครับ แต่ตอนนี้นี่คือน้ำขึ้นมา ขึ้นมาก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ไม่ได้ถึงผิวจราจร การสัญจรระหว่างบ้านพรุควนลังก็ยังสามารถทำได้ตามปกตินะครับ นี่คือบนสะพานท่าหาดเตยนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งที่น้ำไหลมาจากสะเดานะครับ น้ำถือว่าไหลเร็วไหลแรงนะครับ ยังไม่ท่วมสำหรับไอ้ขอบตลิ่งนะครับ ฝั่งบ้านพรุนี่เขามีลิ่งที่ว่าทำกันคลื่นไว้แล้ว ส่วนฝั่งควนลังยังไม่มีนะครับ ไกลๆ คือฝั่งควนลังนะ ฝั่งควนลัง คือฝั่งข้างล่างนะครับ ฝั่งเข้าในเมือง มีตู้ของกรมทรัพย์น้ำอยู่ด้วยนะครับ กรมทรัพยากรน้ำ ข้างล่างนี่ถือว่าน้ำเยอะนะครับ ฝั่งนี้สวนยางฝั่งควนลังนะครับ น้ำขึ้นเยอะเลย ฝั่งบ้านพรุ ฝั่งชายคลองก็ถือว่าน้ำล้นสำหรับทางที่ผู้คนใช้เดินออกกำลังกาย ใช้สัญจรนะครับ ไม่สามารถใช้ได้ และคืนเขาจัดงานลอยกระทง แสดงว่าน้ำไม่ขึ้นที เห็นลอยจัดงานกันได้นะครับ ส่วนนู้นคือทางไปเมืองหาดใหญ่นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะผ่านจุดสำคัญก็คือถนนสายเอเชียนะครับ ก่อนถึงต้นคลอง ร.1 ตรงนั้น ทางเลี่ยงเมืองนั้นนะครับ นั่นคือน้ำ เมื่อผ่านไปแล้วก็จะแบ่งลงคลอง ร.1 แล้วก็ลงคลองอู่ตะเภานะครับ เพราะฉะนั้นน้ำเข้าเมืองหาดใหญ่ถือว่ายังระบายได้ดีนะครับ